สวัสดีครับ ผมเซลล์เจตจากโตโยต้าปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำครับวิธีการยกก้านปัดน้ำฝนในตัว Camry Hybrid นะครับโฉมปัจจุบัน ตอนแรกนะครับ เราก็มากดที่ปุ่ม Push Start นะครับ โดยการเปิดสวิตช์ครั้งที่1นะครับ แล้วก็เปิด on นะครับ ไฟหน้าจอก็จะติดนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็ทำการปิดสวิตช์นะครับ ที่2นะครับ เราก็จะมาดันก้านสวิตช์นะครับ ใบปัดน้ำฝนดันขึ้นนะครับ ค้างไว้ 10 วินะครับ ก้านใบปัดน้ำฝนก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอก้านใบปัดน้ำฝนนะครับ ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ผมเราก็สามารถนะครับมายกก้านใบปัดน้ำฝนนะครับ ตั้งขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถนะครับนำผ้านะครับ มาเช็ดทำความสะอาดที่ตัวยางใบปัดน้ำฝนนะครับ ตรงนี้นะครับได้เลยนะครับ หลังจากเช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็วางก้านใบปัดน้ำฝนลงเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาถึงตัวขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็กลับมาที่รถนะครับ ผมมากดนะครับ ตัวเปิดสวิตช์นะครับ ผมเป็น on นะครับ ครับไฟหน้าจอก็จะติดแบบนี้นะครับ ผม จากนั้นเราก็ดันก้านสวิตช์ขึ้นครับยางใบปัดน้ำฝนก็จะลงเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็มากดนะครับ ปิดนะสวิตช์นะครับที่ Push Start นะครับ กด1ทีครับผม ไฟหน้าจอก็จะดับลงนะครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ